ธกสออกสินเชื่อ สาม โครงการช่วยเกษตรกรรับมือภัยแล้ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ธกสสนับสนุนสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้ง โครงการสินเชื่อค่าใช้จ่ายฉุกเฉินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรก สินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นการลงทุนการผลิตดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ สอง และสินเชื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเกษตรกร ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีแรก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในภาวะวิกฤต รวมวงเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาท ด้วยช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงภัยแล้ง แล้วไปกว่า สามหมื่น ราย วงเงินกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาท นายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่า จากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ ซึ่งมีแนวโน้มรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมา ทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร โดยมีพื้นที่ได้รับความเสียหายส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวัน และประกอบอาชีพของเกษตรกร นำไปสู่การก่อหนี้นอกระบบ ดังนั้นเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร ลูกค้าธกสจึงจัดทำโครงการสนับสนุนสินเชื่อเงื่อนไขและดอกเบี้ยผ่อนปรนในจำนวน สาม โครงการ ประกอบด้วย หนึ่ง สินเชื่อเพื่อเป็นการใช้จ่ายฉุกเฉิน รวมวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือสินเชื่อจำเป็นในครัวเรือนของเกษตรกรลูกค้าธกสที่ประสบภัยในเขตพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน เช่น ค่าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ค่าซ่อมแซมบ้านเรือน เครื่องมือ อุปกรณ์การเกษตร เป็นต้น วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปี ในช่วง หก เดือนแรก และตั้งแต่เดือนที่ เจ็ด เป็นต้นไป คิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ต่อปี กำหนดชำระคืนไม่เกิน สาม ปีนับจากวันกู้ สอง สินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต วงเงินรวม ห้าพัน ล้านบาท เพื่อเป็นค่าลงทุนฟื้นฟูการผลิตที่ได้รับความเสียหาย หรือเป็นค่าลงทุนสร้างหรือซ่อมแซม โรงเรือนการเกษตรเครื่องมือ เครื่องจักรการเกษตรที่ได้รับความเสียหายในเขตที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ทู ร้อยละ สี่จุดห้าศูนย์ ต่อปี ชำระคืนหนี้ไม่เกิน สิบห้า ปี นับแต่วันกู้ สาม สินเชื่อเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร วงเงินรวม ห้าพัน ล้านบาท เพื่อเป็นเงินสนับสนุนในการจัดหาสร้างพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำไว้ใช้ในยามวิกฤต และลดผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้ง วงเงินกู้รายละไม่เกิน สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยปีละ หนึ่งถึงสอง ร้อยละศูนย์ต่อปี และตั้งแต่ปีที่สามเป็นต้นไปคิดดอกเบี้ยในอัตรา เอ็ม อาร์ อาร์ สอง ร้อยละ สี่จุดห้าศูนย์ ต่อปี ระยะเวลาจ่ายกู้ ระยะเวลาจ่ายเงินกู้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ทั้งนี้ ธกส.ได้สนับสนุนสินเชื่อเพื่อช่วยเกษตรกรในช่วงวิกฤตภัยแล้งแล้วจำนวน สามหมื่น ราย จำนวนเงินกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาท ประกอบด้วยสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท เกษตรกร สองพันสามร้อยสิบห้า ราย สินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต จำนวน สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ล้านบาท เกษตรกร สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ราย สินเชื่อเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร จำนวน แปดร้อยเก้า ล้านบาท เกษตรกร หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ธกส.ทุกสาขา หรือ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ